นะครับท่านผู้ชมก็มาอยู่ที่แปลงใหญ่นะครับ หอม หอมแดงนะครับแปลงใหญ่หอมแดงนะครับ นะครับบ้านแขโพนเมืองตำบล ฟ้าหวนนะครับอำเภอค้อวังจังหวัดยโสธรนะครับท่านผู้ชม ดูนะครับ สมว่าเป็นแปลงใหญ่มากเลยครับท่านผู้ชม แปลงเบลเลอร์เบอร์เทอร์นะครับ ดูดีครับ แปลงใหญ่จริงๆนะครับ นะครับวันนี้ก็มากับทางทีมท่านเกษตรตำบลนะครับที่ดูแลแปลงนะครับ เห็นไหมครับท่านผู้ชม นี่นะครับ ดูนะครับ เห็นไหมครับ กำลังงามกำลังเขียวขจีนะครับ อันนี้เขาทำเป็นอาชีพนะครับทำเป็นอาชีพ แต่ในชุมชนนี้ก็คือแต่ละบ้านแต่ละบ้านก็จะทำการปลูกหอมนะครับเป็นแปลงๆอย่างนี้นะครับ หลายร้อยไร่นะครับ นี่ครับท่านผู้ชม เห็นไหมครับจริงๆน่าจะมีโดรนเนาะ ถ้ามีโดรนก็จะเห็น เป็นแปลงนะครับ นี่ครับ แปลงหอม นะครับ โซนนี้เขามีทั้งการปลูกหอมแบ่งนะครับ ปลูกหอมหัวนะครับ บางทีเราอาจจะเข้าใจว่า หอมหัวนี่มาจากศรีสะเกษนะครับจริงๆก็ไม่ทั้งหมดนะครับเพราะว่าส่วนหนึ่งในพื้นที่อำเภอค้อวังก็เป็นพื้นที่ที่มีการ ปลูกหอม เป็นอย่างมากนะครับ ถือว่าเยอะมากเหมือนกันนะครับเห็นไหมครับท่านผู้ชม ก็มีการจัดทำแปลงอย่างดีนี้ก็จะเป็นร่องน้ำเนาะนะครับ ร่องน้ำเห็นไหมครับ มีการวางระบบทั้งระบบไฟระบบอะไรเข้ามาในพื้นที่นะครับเพื่ออำนวยความสะดวกต่อการทำการเกษตรของพี่น้องนะครับ โอ้อยากให้ทุกท่านนะครับที่สนใจการทำนี้ให้มาดูนะครับมัน ยิ่งใหญ่มากนะครับดูสิครับสีเขียวๆนี่ ใช่หมดเลยนะครับท่านผู้ชม เห็นไหมครับ สุดๆเลยนะครับ อ่าตอนนี้ก็ยังไม่ไม่ยังไม่พร้อมที่จะเก็บเกี่ยวนะครับยังอยู่ในช่วงของกำลังเจริญเติบโตนะครับแล้วก็ถึงระยะหนึ่งก็จะเริ่มมีการเก็บเกี่ยวนะครับท่านผู้ชม ครับ น่าสนนะครับใครที่อยากมาศึกษาดูงานนะครับติดต่อมาได้นะครับบริเวณตำบลฟ้าหวนอำเภอค้อวังจังหวัดยโสธรนะครับ นะครับ